I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ Big Six หลุดหนึ่งทีมกูรูดังฟันธงพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสาม กูรูดังนะครับของเมืองคุดีฟันธงพรีเมียร์ลีก week นี้นะครับชี้ในบรรดา Big Six จะมี ห้า ทีมที่ได้ สาม คะแนนเต็ม และหลุดแพ้ไป หนึ่งทีม มาร์ค ลอเรนสันนะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์เกมคนดังของสถานี บี บี ซี Sport แสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสาม ของฤดูกาลโดยชื่อว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดโดยมีแค่อาร์เซนอลที่พ่ายแพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ เราไปดูทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันกันหน่อยนะครับ โดยวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ นอริชจะแพ้ไบรตัน หนึ่งสอง เลสเตอร์ซิตี้จะชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะบอร์นมัธ สี่ศูนย์ วูล์ฟแฮมป์ตันจะชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ เชลซีจะชนะวัตฟอร์ด สองศูนย์ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ ห้า กรกฎาคมนะครับเบอร์ลี่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเสมอกับเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะชนะแอสตันวิลล่า สามศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็วันจันทร์ที่ หก กรกฎาคมนะครับสเปอร์จะชนะเอเวอร์ตัน สองประตูต่อศูนย์นะครับนี่ก็นำมาฝากกันนะครับเป็นทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันนะครับ ลิเวอร์พูลสร้างสถิติสุดแย่ในเกมที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี การแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดล่าสุดนะครับทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลเท้าบอดในเกมเยือน ห้า นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี แถมยังเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่พวกเขาตามหลังในลีกถึง สาม ลูกตั้งแต่ครึ่งแรกอีกด้วย ลิเวอร์พูลนะครับทำประตูในเกมเยือนจากการลงเล่นในทุกรายการไม่ได้อย่างน้อย ห้า นัดติดต่อกันแล้ว ซึ่งก็เกิดขึ้นในครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปี หลังจากล่าสุดนะครับออกไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในเกมพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา นี่ไงก็นับเป็นการลงเล่นเกมเยือนครั้งที่ สอง ของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกัน โดยในเกมแรกก็คือเกมที่พวกเขาออกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ในลีกและช่วงก่อนที่ฟุตบอลจะกลับมาพักการแข่งขันไปนั้น พวกเขาก็เคยออกไปแพ้อัลกอมาเรต ศูนย์หนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก โดยการพ่ายวัตฟอร์ด สามศูนย์ ในลีกและพาใจต่อเชลซีในเกมเอฟเอคัพ สองศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ สำหรับครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลเท้าบอลในเกมเยือนอย่างน้อย ห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยในตอนนั้นหงส์แดงถึงขั้นยิงในเกมเยือนไม่ได้ถึง แปด นัดติดเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับยังนับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ในปี สองพันสิบห้า ที่ลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลังในเกมระดับพรีเมียร์ลีกถึง สาม ลูกตั้งแต่ครึ่งแรกอีกด้วย โดยครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับเป็นเกมที่พวกเขาพ่ายสโต๊กซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อหก เตรียมซบลิเวอร์พูลบิ๊กบาเยิร์นมิวนิกยันติอาโก้อาคันตาร่ากระสันอยากย้ายทีม ไม่มีใจก็ไปเถอะ หาคายลูมิเนเก้นะครับ ซี อี โอ ของบาเยิร์นมิวนิกรับสภาพของติอาโก้อาคันตาร่ามิดฟิลด์จอมพิวกระสันที่จะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้พร้อมพูดถึงกระแสข่าวที่ตัวนักเตะถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักพร้อมกับพูดถึงกระแสข่าวที่ตัวนักเตะถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลได้อย่างน่าสนใจ ขาไฮลูมิเนเก้นะครับประธานบริหารของบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ยืนยันว่าติอาโก้อาคันตาร่ากองกลางจอมทักษะมีความต้องการที่จะอำลาถิ่นอาลีอันส์อารีนาหลังจบฤดูกาลนี้ ดาวเตะดีกรีทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบเก้า ปีปัจจุบันเหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้ากำลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักโดยที่สื่อบางสื่ออ้างว่าหงแดงใกล้ที่จะปิดดีลได้แล้วอีกด้วยนะครับ เราไม่ต้องการเสียเข้าไปแบบฟรีๆในปีหน้าผมขอยืนยันในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลย ซี อี โอ บาเยิร์นมิวนิกเรามีการพูดคุยกันอย่างจริงจังเขาต้องการพบเจอประสบการณ์แปลกใหม่อีกครั้งก่อนที่จะยุติอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขาอย่างไรก็ตามนะครับฮาคายลูมิเนเก้ก็คอนเฟิร์มว่าบาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นกับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ เรายังไม่มีการติดต่อกับทางลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากพวกเขาต้องการย้ายไปที่นั่นจริงๆเราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ ทั้งนี้นะติอาโก้นะครับย้ายจากบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสาม ลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ นัดทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูนะครับ อยู่ต่อเถอะฟลิกซ์หวังติอาโก้เมินซบลิเวอร์พูลอย่าสนหงแดง ฮันซี่ฟลิกซ์นะครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับนะครับอยากให้ติอาโก้อาคันตาร่าอยู่ช่วยทีมต่อในซีซั่นหน้าหลังนักเตะมีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลพร้อมคอนเฟิร์มติอาโก้ฟิตเต็มสูบที่จะช่วยทีมในเกม เด เอ โพคาวรอบชิงในวันเสาร์นี้ ฮันซี่ฟลิกนะครับเทรนเนอร์คนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันยอมรับนะครับว่าอยากให้ติอาโก้อาคันตาร่ากองกลางจอมทักษะเรียกกระทิงดุตัดสินใจอยู่ค้าแข้งในถิ่นอาลีอันส์อารีนาต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ ด้วยการที่ปัจจุบันครับติอาโก้เหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกอีกไม่กี่ปีเท่านั้นทำให้คาดการณ์กันว่าเจ้าตัวอาจจะตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งล่าสุดก็มีกระแสข่าวว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีจ่อมากๆแล้วที่จะปิดดีลย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่างไรก็ตามฟลิกซ์หวังว่าจะได้เห็นติอาโก้อาคันตาร่าเลือกอยู่ช่วยบาเยิร์นมิวนิกต่อในซีซั่นหน้าพร้อมคอนเฟิร์มนะครับว่าอดีตแข้งบาร์เซโลนาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว และก็พร้อมช่วยทีมในเกม เด เอ โพคาวรอบชิงชนะเลิศที่เสือใต้มีคิวฟาดแข่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม ผมหวังว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากทีมเขาเพิ่งได้รับการผ่าตัดแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนและเขาก็สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลยในเกมวันพรุ่งนี้เพราะตอนนี้เขาฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย ครองโลก กุนโดกันเปิดเผยความแตกต่างของคล็อปป์เป๊ปพร้อมยกให้เป็นสองยอดกุนซือแห่งยุค อินคายกุนโดกันนะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษกล่าวถึงความยอดเยี่ยมของสองยอดกุนซือแห่งยุคอย่างเจอร์เก้นคล็อปป์ของลิเวอร์พูลและโจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการที่เขาเป็นเพียงแค่หนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่เคยร่วมงานกับทั้งคู่มาแล้วตามการรายงานจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ดาวเตะอินเซเล็กเยอรมันนะครับซึ่งแจ้งเกิดกับการค้าแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ก่อนที่จะย้ายมาเล่นอังกฤษกับกุนซือชาวกาตาลันนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมได้กล่าวถึงผู้จัดการทีมทั้งสองคนนี้ว่า ทั้งคู่เป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งซึ่งไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยในเรื่องนี้ ถ้าคุณคือผู้จัดการทีมชั้นยอดต้องมีบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมนั่นคือสิ่งที่พวกเขามีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติและเมื่ออยู่ในเกมการแข่งขันพวกเขาโฟกัสในสิ่งที่แตกต่างเป๊ปนั้นจะเน้นเรื่องตำแหน่งและการเล่นและการครอบครองบอลมากกว่าขณะที่เจอร์เก้นคล็อปก็ชอบการแย่งบอลกลับคืนมาให้ได้และพยายามทำประตูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยการกดดันคู่ต่อสู้อย่างเข้มข้นผมจึงคิดว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ยอดเยี่ยมและโลกฟุตบอลสมควรจะขอบคุณที่เรามีผู้จัดการทีมสองคนนี้อยู่บนโลกใบนี้กุนโดกันกล่าวทิ้งท้าย ตำนานคนใหม่เจอร์เก้นคล็อปปลื้มแฮนเดอร์สันทำสถิติทาบตำนานลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปนะกล่าวรู้สึกดีใจกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่กลายเป็นผู้นำคนที่สี่ในประวัติศาสตร์สโมสรที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ตามการรายงานจาก Sky Sport เฮนโดนะฮะซึ่งรับมอบปลอกแขนกัปตันทีมจากสตีเวนเจอร์ราร์ดในปี สองพันสิบห้า ได้เดินตามรอยกัปตันทีมในระดับตำนานอย่าง เอ็มลิวส์ฮิวส์ฟิลทอมสันและแกรมซูเนสที่ได้ชูถ้วยระดับเมเจอร์ทั้งสองรายการ โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีก็ได้กล่าวลูกทีมคนโปรดของเขาไว้ว่า ผมไม่สามารถดีใจกับเขาได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว ด้วยความสัตย์จริงถ้าเราพูดถึงคนที่แบกความหวังหลายๆคนเอาไว้บนบ่าเฮนโดสมควรเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติเรื่องนี้ได้รวมทั้งการรับมือ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนับตั้งแต่ที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากๆเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำงานของเขาสิ่งที่ผู้คนมองเขาในฐานะผู้เล่นต้องขอบคุณพระเจ้าที่เขารู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นในแบบที่เขาเป็น แล้วเราก็ร่วมกันทำให้มันชัดเจนตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่ช่วงเวลานี้แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมก็อดใจไม่ไหวที่จะรอดูเขานั่งในสตูดิโอในอีก สองถึงสาม ปีหลังจากรีไทร์ไปแล้วและพูดเกี่ยวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและคนอื่นๆและบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดซึ่งมันก็คงเป็นเรื่องที่สนุกน่าดูเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็น รอบเช้าของวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ
I need that story I used to hear to run on and to and disappear.
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.